สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีตั้งค่า Repeater นะครับของ Firstcom เอฟ ซี หนึ่งหกแปด ตัวนี้เป็นเครื่องทะเบียนนะครับสีแดงเครื่องทะเบียนสำหรับประชาชนทั่วไปนะครับ ตัวนี้ วิธีตั้งค่า Repeater มันก็ไม่ยากนะครับเดี๋ยวผมจะสมมุติค่าก่อนนะครับ อันนี้เป็นค่าสมมุตินะครับ repeater นะครับภาครับ สอง สี่ ห้า เจ็ดร้อย นะครับภาคส่ง สอง สี่ ห้า หนึ่งร้อย นะครับ เอาสองตัวนี้ รับกับส่งมาลบกันส่วนต่างก็จะเป็นหกร้อยนะครับอ่ะ ทีนี้เรามาตั้ง repeater พร้อมกันนะครับทุกครั้งตั้ง repeater นะครับต้องตั้งภาครับก่อนเสมอนะครับ สอง สี่ ห้า เจ็ดร้อย ครับอ่ะ สอง สี่ ห้า เจ็ดร้อย นะครับ สอง สี่ ห้า เจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ เจ็ดศูนย์ศูนย์ อ่านี่ครับอันนี้ความถี่ภาครับนะครับทุกครั้งนะครับต้องตั้งภาค ความถี่ภาครับเสมอนะครับอ่ะเสร็จแล้วนะครับไปเมนูที่สามสิบสองนะครับ เพื่อจะไปใส่ค่าส่วนต่างหกร้อยนะครับอ่ะกดเมนูครับ กดลูกศรขึ้นนะครับกดลูกศรขึ้นไปเมนูที่สามสิบสองหรือแบบเมนูลัดนะครับกดสามสิบสองเลยนะครับสามสิบสอง ปุ๊บมาเมนู offset นะครับตัวนี้นะครับอ่า เสร็จแล้วให้กดเมนูครับปุ๊บ เพื่อจะใส่ค่าส่วนต่างหกร้อยนะครับเนี่ยที่เราอ่าบวกลบออกมาเนี่ยครับ อ่าอันนี้มันมาหกหลักนะครับเราก็กดเลขศูนย์นะครับศูนย์ ศูนย์ แล้วก็หก แล้วก็ศูนย์ แล้วก็ศูนย์อ่านี่ครับก็คือหกร้อยนะครับเสร็จแล้วให้กดเมนูยืนยันครับปุ๊บ ยังไม่พอนะครับกดลูกศรลงนะครับเพื่อจะมาใส่ค่าบวกลบนะครับอ่ะอันนี้มันจะมีอยู่สามค่านะครับอ่ะกดเมนูยืนยันครับปุ๊บ เราก็กดลูกศรลงนะครับอ่ะมันก็จะเป็นลบเป็นบวกเป็นออฟเห็นไหมครับอ่ะ เดี๋ยวนี้กดลูกศรลงอ่ะผมจะใส่เป็นค่าลบไปก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีว่าทำไมถึงใส่ค่าลบนะครับอ่ะกดเมนูยืนยันครับปุ๊บ อ่าเสร็จแล้วกด exit ลงมาครับปุ๊บ ทีนี้มันจะสังเกตเห็นไหมครับตัว เครื่องหมายลบเห็นไหมก็คือ ข้างตัว H นะครับก็คือเป็น repeater นะครับให้สังเกตเห็นถ้าเป็นเครื่องหมายลบหรือบวกอย่างนี้มันจะเป็นค่า repeater นะครับอ่ะทีนี้ เรามาชม ถ้าเราทำถูกนะครับกดส่งออกมันจะได้สอง สี่ ห้า หนึ่งร้อยนะครับอ่ะ ทำพร้อมกันนะครับอ่ะเรามาชมดูครับกดส่งปุ๊บ อ่าสอง สี่ ห้า หนึ่งร้อยเห็นไหมครับ สอง สี่ ห้า หนึ่งร้อยได้เลยนะครับนี่คือเราทำถูกต้องนะครับเนี่ยครับอ่านะครับ ทำถูกต้องนะครับอ่ะทีนี้ อ่าถ้าท่านทำแล้วไม่ลงตัวนะครับทำไม่ลงตัวให้ท่านสังเกตตัวนี้นะครับมาสังเกตตรงนี้ นะครับก็คือ ความถี่รับตรงไหมนะครับความถี่ส่งตรงไหมนะครับแล้วก็บวกลบถูกไหมนะครับแล้วก็เช็ค ค่า บวกลบนะครับบวกลบเราใส่ถูกไหมนะครับ วิธีตรวจเช็คมันก็ไม่ยากนะครับถ้าเป็นความถี่ที่นอกเหนือจากนี้นะครับก็เอาเป็นความถี่นี้เป็นแนวทางนะครับก็ทำคล้ายๆกันนะครับทำคล้ายๆกัน ทีนี้ เราเมื่อกี้ที่ผมใส่เครื่องหมายลบนะครับ จะใส่เครื่องหมายบวกหรือลบนะครับมันไม่ยากนะครับให้สังเกตแบบนี้นะครับรับมากกว่าส่งก็คือเป็นลบนะครับกลับกันครับส่งมากกว่าก็จะเป็นบวกนะครับอ่า วิธีตั้งค่า รีพีทเตอร์ หรือ Duplex มันก็ไม่ยากนะครับอ่ะปิด รีพีทเตอร์ นะครับปิด รีพีทเตอร์ ก็ปิดตัวตัวนี้ตัวเดียวเลยครับเมนูมาตัวนี้ตัวเดียวนี่ครับเมนูสามสิบเอ็ดนี่ครับแล้วกดเมนูครับปุ๊บเพื่อจะเลือกค่าให้เป็น off นะครับ ให้เป็น off ครับปุ๊บ เลือกให้เป็น off นะครับอ่าเป็น off แบบนี้เสร็จแล้วให้กดเมนูยืนยันครับปุ๊บ อ่าเสร็จแล้วกด exit ออกมาครับปุ๊บอ่าทีนี้เรามากดส่งดูความถี่ก็เหมือนเดิมนะครับเห็นไหมครับ อ่าปกตินะครับเห็นไหมครับอ่าปกติอ่านะครับอ่าที่เห็นโชว์อยู่นี่ก็คือมันติดโทนนะครับนี่ครับถ้ามีโทนเราก็ใส่โทนนะครับนี่ครับการใส่โทนผมก็ลงให้ชมแล้วนะครับ อ่ะครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับอ่าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับสวัสดีครับ